สวัสดีครับผม เพชรคนเดิมสวัสดีซี่สู่ผู้สุคน ที่มาตามแนวทางของปูสายตัดน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เอาเวลาเข้าไปส้มเข้าไปเบิ่งแนวทางของปูสายตัดน้ำกันครับผม กราบนมัสการครับผม
โอ้เจริญพร
กราบนมัสการค่ะปู่
เจริญพรเจริญพร
มา ตามโค้งสุดท้ายครับผม
สามโค้งสุดท้ายวะ
ครับให้ปูเน้นย้ำให้คักคักแขนแขน
เป็นจังไดเนาะ
เอาแขนแขนเลยครับ แขนแขนเข่งเข่ง
<laughs> อืม แคนแคนมาชุดสรุปไปเนาะ
ครับสุดสรุปโค้งสุดท้ายแล้ว
ชุด
วันที่สิบสามมื้ออื่นก็บ่มีเวลาแล้วครับ
อืม
มื้ออื่นกับวันที่สิบสี่แล้ว
หกหก เอาชุดสรุป
เขาบ่ทักเขารับสายก็บ่รับ
เด่นบน
สุดสรุป
สาม สี่ ห้าเด่นบน เด่นบน
เด่นบน สามสี่ห้า
เหลืออยู่ เก้าห้า เจ็ด ห้า สี่เก้า
ผู้ทางผีบอกให้มันรับเด้ บอกว่าบอกว่ารับสาย
สองห้า
มามาถือเอา
ตัวนี้เด่นบน
อืม
กัน เจ็ดเก้า หกเก้า นี่ตัวกันบน เด็กเด่นสรุปสรุปมันเหลือแค่นี้เลขบน เน้นตัวนี้ มีตัวเดียว
เด่นที่สี่เก้า
ตัวนี้เป็นตัวรอง
ห้าเก้าเจ็ดห้า
อืมตัวนี้เป็น
เก้าห้าเจ็ดห้าตัวกันตัวร่อง
อืมตัว
โอ้ตัวทั้งคุณตัวกันตัวร่องคือ เจ็ดเก้าหกเจ็ดหกเก้าเจ็ดเก้าหกเก้า
ตัวกันมีอยู่นี่
ตัวกันครับ
อืม
อันนี้บนเนาะครับเนาะชุดบน
อืมบน เลขบน เรารู้จะเดินต่อวะ เพราะลง YouTube เราจะเดินต่อวะ
ค่ะ
เดินทึกเดินทึกเอาครับ ขั้นสูตรมันเจง
ยังว่านี่แหละ
ครับขั้นสูตรเจงมันบ่เหลือหรอกครับ
มันจะไปจังใด
บาไว้กับบ่อยู่หรอกผมว่าขั้นสูตรมันเดินดี
จะเดินต่อไหม มันเดินเดินกันเหลือสองตัวเหลือเหลือสี่กับห้า
เอาขั้นวิ่งนะครับขั้นวิ่งเอาปากกาแดงวงผมนะครับ
วิ่งอะไรเนี่ยนะวิ่ง เด่นบนมีสองตัวเนี่ย
ครับสี่กับห้า
ตัดสินใจเอา
อ่า ครับสี่กับห้า
ตัดสินใจ ผู้ใดมัก
ครับแม่นอยู่ครับมักสี่กับจัดมักห้ากับจัด
พิจารณาดีๆ ต่อไปล่าง ล่างเนี่ยยังเหลืออยู่ เด่น
ล่างเด่นเจ็ดกับแปด
อืม
แปดกับเจ็ด
อืม
เบาตีลังกาผ่านแจว
อืม เหลืออยู่
หกแปด เจ็ดแปด มีแต่เลขอายน้องครับ
อืมคนละสูตรเลยสูตรลัก คนละสูตรแล้วจับคู่ได้ เห็นตัวนี้เลขล่าง
เลขล่างเน้นที่เจ็ดแปด
อืม มันดับ ดับสาม
ล่างดับสาม
อืมแต่ว่าชนเรียกเด่นให้กันชนสาม
ครับ
อ๋อค่ะ ก็เลยให้หกสามกับเจ็ดสามค่ะปู่
อืมตัวกันตัวเนี่ย
ตัว
กัน
ตัวกัน
มันดับชนเด่น
โอ้ครับตัวกันเป็นตัวกัน
อ๋อค่ะ
อืม
ดับชนเด่น
อืม
ตัวดับแล้วมันสิมาหกสาม
ตัวนี้ก็ดับด้วยเนี่ย หกก็ดับ สามก็ดับ เลยบ่บ่ตัดดับชนเด่น
โอ้
ครับบ่บ่ต้องตัดหรอกครับ
ถ้าปู่ตัดตัวใดออกตัวนั้นอีกเหรอ
บ่มันตัดมันตัดตัวใดเอาตัวนั้นนะ
เลยบ่ตัดเพราะว่าดับตัด
ตัดปุ๊บออกปั๊บเลย
ตัดชนเด่น ดับชนเด่นดับสามดับหก
ดับสามดับหก
แต่ว่าเด่นสามว่ะเนี่ยเด่นสามเด่นสาม เด็กเด่นมาสูตรหนึ่งมาสาม
อืม แต่ว่าสูตรนี้เป็นดับสาม
อืม
ล่างดับสาม
อืม เหลือตัวเดียวเนี่ย
ดับส้นเด่นก็ยังมีตัวกันตัวร่องนะครับเนาะหกสามเจ็ดสามคือตัวกันตัวร่อง
อืม อืมนี่ เหลือตัวเดียว นะพิจารณาเบิ่งหาลอตเตอรี่ได้บ่
บ่ได้ครับ ผมหามาสองมือละหกสาม
เลขดังชนกันมาแต่ไสบ่
งวดก้อนกระดังหกสาม
อืม
มาแห้ง
จะมาตินำก้นนี่บ่ นะพิจารณาเบิ่ง หามาคอยหาลอตเตอรี่ไว้
ครับ
ค่ะ
อืม
เอาเอาไม่ เอฟ ซี แคปหน้าจอครับ
อืมเหลือแค่นั้นละ เลข
เอากราบขอบพระคุณปู่หลายครับผม
เฮงๆรวยๆ
เอาพี่น้องแคปหน้าจอครับผม แนวทางปูสายตัด บน เด่นบน สามสี่ห้าเลขวิ่งกับให้สี่กับห้า ส่วนจับคู่ก็มี เก้าห้าเจ็ดห้าสี่เก้า สองห้า ปูเน้นให้คือสี่เก้าตัวกันตัวร่องตัวกันตัวร่องบนได้พี่น้อง เจ็ดเก้าหกเก้า ปูเน้นเลย หางเดียวเม็ดเดียวสี่เก้า ส่วนล่างเลขเด่นล่างกับแปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ด จับคู่ หกแปดเจ็ดแปด หกสาม เจ็ดสามตัวกันตัวร่องหกสามเจ็ดสามตัวกันตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ ปูกันเน้นในหางเดียวเม็ดเดียวคือเจ็ดแปดเด้อพี่น้อง ดับล่างคือสามเด้อพี่น้องเด้อดับล่างคือสาม นะพี่น้องเข้ากับแคปหน้าจอไว้ถ้ามากระจัดตะขัดกับพาน ขอให้ท่านผู้ชมโชคๆกันมาเรื่อยๆเฮง สู้ผู้สู้คน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรคนเดิมนะครับเด้อคลิปหน้าพอกันไหมคลิปนี้สวัสดีครับผม